พี่น้อง สงสัยสิได้กล้ามื้อนี้เขาว่าเนาะ เชื่อเล็ดว่านแล้วบ่ ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องมึงเนี่ย ป๊าดสบายดี พ่อแม่พี่น้องสบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ ในประเทศลาวเลยก็ ต่างประเทศทั่วโลกเนาะ โอ้ยฝนแห้งอะไร ห้องก็ปั่นคันหน้าได้ ขั้นหนึ่ง ฝนพอตกมาจ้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 าเลย ไทยวานก้ามื้อนี้คันตกเฮิงนี่ก้อนเนี่ยเนาะ โอ้ยแห้งเลยพี่น้อง โต เปียกบ่ฝนหัวบ่เนี่ย ยังเลย เด้พากันแล่นมาเลยนะ มันแห้งเลย อ้าวเศร้าเลย
ใช่เด้
โอ้ยเปียกเบิด
<laughs>
โอ้ยโอ้ยแน่นอนลงรอด มาไม่
ช่องมันคือไงแหละ
กินหลาย
เข้าแล้ว
บ่เศร้าง่ายดอกลอย มันมืดอะนะอยู่บ่เศร้าง่ายดอก น่าสิตกมาเรื่อยๆเนาะ สงสัยหมดคืนเลยพี่น้องมื้อนี้ ตก
ตกจนค่ำไม่ใช่ที่ได้นอนเถียงนา
จะสินอนบ่ โอ้ลอยมันบ่ได้เศร้าเด้อ
มา
ช่วงนี้ก็ตกคู่มื้อพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ตก มื้อนี้ก็ตกแต่มื้อนี้สิแห้งแน่ มื้อนี้บ่แห้งปานใด เออมื้อนี้แห้งวานนี้บ่แห้งปานใด โอ้ แห้ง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  นะ ใช่ หนาวบ่เดี๋ยวนี้ ใช้ลูกชายเพิ่นน่ะ อ้าวเป็นยังอยากหายแล้วนะ จกปากบ่ ฮ้อนมาฮ้อนก็เฮ็ดคือ ป๊าด แฮงอีหลีพี่น้อง เบิ่งแน่ลูกชาย ลอยยับไปอีก เปียกได้นี่ ฝนหัว โอ้ หัวหลายหม่องอีหลีบาดนี้ ปกปักปกปักสิทั่วเฮือนแหละ
มาสิพาไปดัง
นอนบ่ได้แล้ว แต่ขนาดนี้ยังหัวเต็มอยู่ พู้นน่ะ แฮงขนาดพี่น้อง สงสัยสิได้กล้ามื้อนี้แหละ
กัน
ฮ้อนหรือหนาวหำ
ฮ้อน ย้านอายฝนซื่อๆ ย้านอายฝน
โอ
ฝน้หัว
นี่บ่ฮ้อนที่ตอนนั้น
เอื้อยติ เอื้อยน่ะหนาว เอื้อยน่ะฮ้อนแน่เนาะ แต่อยากตู้มซื่อๆ <laughs> โอ้ แฮงเนาะ จะว่าบ่
แฮง
แฮงจนว่าอยู่ในเฮือนแม่นเปียกหมดเลยบ่ <laughs> ปานน่ะอยากนอน จื่อไว้ หม่องใดมันฮั่ว หม่องใดบ่ฮั่ว มันนั่นปกใส่หัวเจ้าเมื่อกี้นี่ แม่นบ่
บ่เมือดอก มันคาฝน
<laughs> มันย้อยอยู่คู่หม่อง มันไล่บ่ทันแล้วมันก็ย้อย ไอ้เติ้น เหงื่อเต็มหน้าเต็มตา
ฮ้อน
<laughs>
เบิ่งฝนตกพุ้น มาอีกแล้วเฮ้ย สองโต
ใครเปียกก็เกิบเจ้า
มาช้าหมู่เด้ มันถ่าลูกมัน
ลูกเจ็บขากับ โอ้ย
ถ่าลูกก็เลยช้า ตัวนี้ลูกมันเจ็บขา ฮู้จักความแล้วมันยังถ่าลูกมัน เอ้า ก็ยังมายืน <laughs> คน น้องเติ้นติดอยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮง
มาหว่านปุ๋ยแล้วบอกกล้าท่าน
ยัง
มาหว่านปุ๋ยเลย
ยัง กล้ามันยังน้อยมันก็ได้10กว่ามื้อ10
ยายมาหว่านปุ๋ยรถนะก็
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้10บ่ วันที่10บ่มื้อนี้ ก็ห้องก็ได้11มื้อ12มื้อโอ้ย ของเราคือว่าว่านซะ โอ้ยเขาจะไปซื้อ
แดดออกแล้ว
โอ้ยแห้งอะไรเนี่ยโอ้ โห เนาะ แห้งคักแห้งว่า พระเจ้าตกบ่ในนี่นะมื้อนี้นะ เบ้ย พระเจ้าตกบ่มื้อนี้นะ <laughs> ก่อนเลยเนาะ
น้อยไอ้คนขึ้นมาทางนี้
ยาวเข้าไปยาวเข้าไป เหงื่อเต็มหน้าหมอเอื้อย
มันฮุบกับฮุบกับท่านเนาะมันมาแบบนั้นเนาะเฮ้ยเนาะ
มันมาแบบมันบ่ได้ผ้าห้องเด้มื้อนี้
เออ
มันตกงามก็แล้ว
โอ้ย
อ๋อตั้งนายอยากนอน
ฮ้อน
นอน ไอ้เติ้ลนอน
เวลาทุกคนน่าจะสีเศร้า
บังฝน
นะมันหัวอยู่เฮ้ย
เนาะ
มันหัวมันหัน
บ่ได้นี่สบายเลยทั้งผู้และหัว แดดออก แต่ว่าก็แห้งอยู่ฝน สามแม่ลูกโอ้ย
เบอร์ห้องเนี่ยบ่หัวเนาะ
เออบ่หัว คันนอนแหละนอนได้ห้องนี้ทั้งเทิงมันก็บ่ได้หัว คันห้องนั้นน่ะหัวอยู่คู่หม่อง โดยเฉพาะคันนอนแหละนอนหม่องนี้ เนาะ
แค่คนน้ำแอนจะทุก
โอ้ตกหึงอะลี คันวานก็วานได้แล้วน้ำมันเต็มแล้วไฮ่นา โอ้ไฮ่นะตั้งแต่เป่งนะยังบ่ได้ปิดเลย
ได้
ให้มองจะบอกให้ไปเป่งเลย เต็มแล้วเนาะได้ เอากานี่ คันแม่นข้าวออกงอกนะเอาได้ เฮ้ยคันสมมุติมันตกแต่นี้จนฮอด5 โมงนี่เอากาได้เนาะ เฮาก็เอาเลยเนาะมันยังบ่ได้จูบน้ำ ไถคาดแล้วก็ตกแล้วแหละมันยังบ่ได้จูบน้ำเนาะ ยังไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล เดี๋ยวบางอย่างลูก ฮะ เดี๋ยวบางอย่างฮะ เออ เล่นน้ำลายฝนสิตกบ่ น้ำเล่นน้ำลายฝนสิตกบ่ลูกบ่ ฮะ เล่นน้ำลายฝนสิตกแล้วเนาะ เออเฮิงเด้อเนาะ เฮิงได้นี่10 กว่านาทีเลย แล่นขึ้นมาแต่ป่านคะนา เปียกน้อยหนึ่งดึงลงแน่เสือนะ อันหุ่งลงกินน้ำบ่ลอย หุ่งลงกินน้ำบ่จักแดดออกแน่นี่ พี่ทางเสาเอื้อยพี่บ่จัก อยากไป โอ้ยน้ำลายยืดๆอยู่ไอ้เติ้ลเลย คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี